สวัสดีค่ะ ครูพี่กุ้งนะคะจาก Billion Academy นะเรามากันตามนัดนะคะทุกคนค่ะ คือเวลา 14 นาฬิกา หรือเป็นเวลาที่ตลาดของยุโรปเปิดนั่นเองนะคะเราไปดูกันเมื่อเช้าที่ครูพี่กุ๊กวิเคราะห์ไว้ แนวทางของราคาทองคำ นะคะ แนวทางของราคาทองคำก็คือครูพี่กุ๊กบอกว่าตรงนี้เนาะ นี่มันเป็นเส้นนะ มันเป็นเส้นเทรนลงของระบบครูพี่กุ๊กคือมันจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนที่ครูพี่กุ๊กวิเคราะห์เมื่อตอนเช้า ก็คือมันเป็นแท่งนี้เนาะ มันเป็นแท่งนี้นะคะ นี่8 โมงแท่งนี้นะคะ ที่ครูพี่กุ๊กบอกว่า รอให้จบแท่งนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าบริเวณนี้นะคะ ตอน9 โมงก็คือได้กำไรกันไปแล้วนะคะ 800 จุด 800 จุดนะคะ ของเช้าวันนี้เนาะ และทีนี้ครูพี่กุ๊กบอกว่า ถ้าใคร นี่ครูพี่กุ๊กบอกว่าอันนี้เป็น TP เนาะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ก็คือประมาณ 800 จุดก็คือเป๊ะๆเลยนะ เป๊ะๆเลยนะคะ แล้วครูพี่กุ๊กบอกว่าจุดเข้าหรือว่าจุด entry point ของเรา ก็คือครูพี่กุ๊กได้ให้ไว้สองราคา นั่นก็คือ 2508 ตรงนี้ ราคามาถึงไหมคะ 2508 แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเลย แล้วอีกหนึ่งราคาก็คือ 2503 ตรงนี้นะคะ ให้ไว้ 2 ราคาเนาะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งราคานะคะ แล้วก็กรอบบริเวณนี้นะคะ ที่สามารถบายขึ้นไปได้ แล้วทีนี้ มีคำถามในใจแน่นอนทุกคนค่ะ อ้าวครูพี่กุ๊กแล้วราคาของทองคำตอนนี้ เราสามารถ buy หรือ sell หรือ รอทับมือไว้ก่อน ตอนนี้นะคะ ถ้าจะให้ครูพี่กุ๊กแนะนำ อยากจะให้ทับมือไว้ก่อนนะคะ อยากจะให้ทับมือไว้ก่อนนะคะ ถามว่า buy ได้ไหม ราคามันมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วมันมา test ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งราคาที่เขาจะไป test อีกรอบหนึ่ง เขาจะไป test อีกรอบหนึ่งก็คือบริเวณนี้ละค่ะคุณขา เอาปลายยอดขึ้นไปหน่อยก็ได้ เท่าไหร่ 2518 นะเอาตรงนี้ละ 2529 หรือว่า 2520 ละกัน ประมาณนี้นะคะ 2520 เขาจะไป test อีกหนึ่งรอบนะคะ เขาจะไปทำการ test อีกหนึ่งรอบ ทีนี้ถ้าเขา test ไม่ผ่าน ราคา test ไม่ผ่าน เขาก็จะกลับลงมา ราคาก็จะย่อกลับลงมานะคะ แล้วทุกท่านถึงจะเปิด position buy นะคะ เพื่ออะไร ทำไมครูพี่กุ๊กถึงไม่บอกให้เปิด position buy เลย ในเมื่ออ้าวก็ตรงนี้ราคา 2508 ที่ครูพี่กุ๊กแนะนำไว้เนี่ย มันก็มาถึงราคาตรงนี้แล้วมันก็มีการดีดกลับราคาขึ้นไปแล้ว ถูกต้องค่ะ อันนี้ถูกต้องแต่ว่าทุกคนค่ะ ราคาเขาต้องไป test ก่อน แล้วเขาถึงจะย่อกลับลงมานะคะ เราไม่ต้องรีบนะคะ เราไม่ต้องรีบ ถ้าเขาย่อสมมุติเปิด position buy ขึ้นไปแล้วเนี่ย เก็บกำไรได้แล้วนะคะ เก็บกำไรได้เลยก่อนเลยนะ เอาตังเก็บกับเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ให้เขาไป test ตรงนี้ ถ้าเขาผ่านไปจริงๆเนี่ย เราถึงเปิด position buy ก็ยังได้ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย เราอย่าไปเสียดาย อุ๊ย ครูพี่กุ๊กใจเย็นไปหรือเปล่า ช้าไปหรือเปล่า เนี่ย ตรงเนี้ยตั้งกี่จุดแล้ว 2508 ถึง 2516 เนี่ย 800 จุดแล้วนะ ใช่ค่ะ 800 จุด ถ้าคุณบายขึ้นไป 800 จุด แต่ถ้าราคาทองคำเขาย่อกลับลงมา เกินกว่า 800 จุด เกิดอะไรขึ้นคะคุณขา ถ้าคุณ MM คุณรับได้ อันนั้นแล้วแต่นะคะ แต่ครูพี่กุ๊กเน้น safe เน้นปลอดภัย เน้นคำใหญ่นะคะ เราไม่รีบ ในระบบของครูพี่กุ๊กนะ wave 2ขึ้นแล้วนะคะ wave 2ขึ้นแล้ว แต่ว่าใช่จุดเข้าของเขาไหม ยังไม่ใช่จุดเข้านะคะ คุณขา ยังไม่ใช่จุดเข้าเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำเลยนะคะ ยังไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยให้ราคาเขาขึ้นไปก่อน เพราะราคาค่ะคุณค่ะเขามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว ต้องมีย่อลงมาพักอยู่แล้ว ยังไงราคาทองคำเขาต้องลงมารับเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าบายขึ้นไปแล้วเขาย่อปืดลงมา ย่อปืดลงมา <laughs> ภาษาอะไรนะคะ ย่อลงมาเนี่ยกำไรหายไปแล้ว ทีนี้ทำยังไงล่ะ ติดลบละสิ ใช่ไหมวาวุ่นเลยทีนี้นะคะ วาวุ่นเลย ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ ให้รอหน่อย รอให้เขาย่อลงมาก่อนนะคะ ย่อลงมาขอครูพี่กุ๊กจะให้ราคาไว้ดีไหมอ่ะ แต่จริงๆก็อยากให้นะ เป็นจุดเข้าแล้วกันเนาะ เป็นจุดเข้า เป็นจุดเข้านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาราคาใกล้ๆเลยนะ เอาราคาใกล้ๆเลย นี่ตรงนี้ เอาสีอะไรดี เป็นจุดเข้า เอาสีเหลืองเนาะ เอาไหม เป็นจุดเข้านะคะ ครูพี่กุ๊กให้ไว้เป็นจุดเข้านะ ของเว็บ2นะคะ อีกอันนึง ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ ให้ไว้แค่2จุด เพราะถ้าอีกจุดหนึ่งอ่ะ มันจะยาวมากเลยนะ นักลงทุนจะรอกันไหวไหมอ่ะ อันนี้เป็นจุดให้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นจุดให้เพิ่มเติม นะคะ ราคาตรงนี้เนาะ ถ้าใครรีบเร่งด่วนบริเวณนี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครรอได้ตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด นะคะ แล้วคุณไปเก็บกำไรตรงนี้เลยค่ะ คุณเปิดไม้แรกนะ คุณเปิดไม้แรก คุณเปิดไม้แรกตรงนี้ หรือถ้าคุณเปิดตรงนี้คุณไปเก็บกำไรตรงนี้นะคะ 2520 นะคะ ไปเก็บกำไรตรงนี้ เป้าแรกนะคะ เนี่ย เก็บไปเป็นทีละ step นะคะ ทีละ step เลยนะ ก็อันนี้ MMR แต่จริงๆ ครูพี่กุ๊กยังไม่แนะนำที่จะให้เข้านะคะ ยังไม่อยากแนะนำที่จะให้เข้าเท่าไหร่เลย นะคะ ถ้าจะไอเนี้ยให้รอ เพื่อความ ไอนี้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะ ก็คือตรงนี้แหละ ให้รอบริเวณตรงนี้นะคะสองบริเวณนี้ถ้ารีบจริงๆนะ ถ้ารีบจริงๆนะคะ หรือถ้าใครรอได้อยากได้กำไรเยอะหน่อยก็คือรอบริเวณ3บริเวณนี้นะคะ3บริเวณนี้เอาละค่ะ วันนี้ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาพบกันในรอบ19 นาฬิกาหรือว่า เวลาของตลาดเมกาเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ถ้าใครอันนี้แล้วไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปแล้วไม่เป็นไร ก็ถ้าถึง TP ตรงนี้ถ้าเขายังสามารถไปต่อได้ ก็คือเลื่อนtrailing stop นะคะกันทุนไว้นะคะกันทุนไว้แล้วไปเก็บกำไร 2532 ต่อไปแล้วก็ 2546 นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรอเพื่อความปลอดภัย ก็รอบริเวณนี้ให้เขากลับมา test อีกรอบหนึ่ง 0803 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตามลำดับนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูพี่ขอดู time frame M15 ให้เนาะ ขอดู time frame M15 ให้หน่อย อ๋อ M15 M15 สามารถ buy ได้นะคะ M15 สามารถ buy ได้ นะคะ ถ้าใครจะเข้า M15 buy ได้ แต่อย่าลืมนะราคารอให้เขา test ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าตรงนี้มันตรงระบบเป๊ะเลยค่ะ ตรงที่ครูพี่กุ๊กแนะนำไว้เลยก็คือ 2508 สามารถ buy ขึ้นไปได้เลย เนาะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วนะคะวันนี้อย่าลืมนะ กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งในเวลา 19 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาของตลาดอเมริกาเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าวันนี้กำไรไป 800 จุดแล้ว ถ้าใคร sell เนาะถ้าใคร sell ตรงที่ครูพี่กุ๊กบอกตั้งแต่เช้า ก็คือกำไรไปแล้ว 800 จุด แล้วถ้าใคร buy ตามที่ครูพี่กุ๊กบอกอีก ตรงนี้ 2508 ตรงนี้เหมือนกัน กำไรก็ไปแล้ว 800 จุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ขา buy ขา sell กำไรไปแล้วนะคะ 1,600 จุดทั้งสองขาเลยนะคะ ทั้งสองขาเลยนะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อวิเคราะห์ ในตลาดอเมริกากันต่อนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ เวลา สองทุ่มครึ่ง เราไปพบกันในซูมนะคะ เพื่อเทรดสดไปพร้อมๆกันใน Time Frame M1 นะคะคุณขาใน Time Frame M1 เราจะปั้นพอร์ต 100 ไป 1,000 เหรียญนะคะ ของ Broker PXBT นะ ใครอยากได้ ใครอยากแบบว่าเก็บกำไรรายวันแบบนี้นะคะ มาเทรดสดกับครูพี่กุ๊กได้นะคะ แล้วก็มีโค้ชอีกท่านหนึ่งนะคะ มีโค้ชอีกท่านหนึ่ง ซึ่งท่านนี้ทำ Academy กับครูพี่กุ๊กมานานแล้วนะคะ ถ้าแบบว่า ถ้ารู้เนี่ยเป็นใครต้องว้าวแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจนะกด ทักเข้ามาสอบถาม กดลิงก์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ คุณขาแล้วพบกันนะคะ ยังไงฝากด้วยนะ100 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ เราจะปั้นกันไป1,000 เหรียญนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูพี่กุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกัน 9 นาฬิกานะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย